เขาไม่ได้มา
ไม่มานะครับแต่ว่าไหนๆเนี่ยเขาไม่มาเนี่ยเขาเนี่ยฝากอะไรมาด้วย
ใช่เขาฝากคลิปมาด้วยนะคะมาให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคนดูเป็นใหญ่นะคชาธนกฤตนะครับ ก็วันนี้คชาก็ไม่ได้เข้ารายการคนดูเป็นใหญ่นะครับเสียดายมากๆเลยครับเพราะว่าติดภารกิจพิเศษนะต้องมาโปรโมท AF9 ครับที่กำลังจะจัดขึ้นนะภาคแรกที่ภาคอีสานครับจังหวัดขอนแก่นครับผม ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสนะเราคงจะได้เข้ารายการและได้ไปเจอกันนะครับยังไงคชาก็ขอฝากอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะกับกรุงศรี AF Comedy Award ครับผมงานประกาศรางวัลสุดฮาครับงานนี้รับรองเลยว่าฮาท้องขดท้องแข็งแน่นอนครับอย่าลืมนะจองบัตรได้ที่ www.v-booking.com หรือโทรที่ 029009999 กด 4 นะครับจองบัตรกันเยอะๆแล้วมาดูกันเยอะๆครับรับรองฮาแน่นอน confirm แล้วเจอกัน
คือคชาเนี่ยทำของใส่
นี่ขนาดไม่ได้มานะเนี่ย
นี่ขนาดไม่มา
ถ้ามาแล้วก็โอ้โห
อ่ะอย่างนี้มีอะไรอยากจะเมาส์น้องเขาไหมเบื้องหลังเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาอุตส่าห์ไม่มานะสักหน่อยดีกว่า
เอาสักนิดนึง
ยังไง โอ้ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องบอกว่าเขาน่าติดตามเพราะว่าที่จริงเขาเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างาน
เออ จะไม่ค่อยได้มีมุมตลกอะไรมาก
ถูกต้องแต่ว่างานเนี้ยจะเห็นว่าเขาอะตลกได้
นี่
เหมือนพี่เลยเนาะเป็นคนไม่ค่อยตลก
ไม่ตลกไอ้เป็นคนซีเรียสครับจริงๆแล้ว
ไม่ แล้วพี่เป็นคนนิ่ง
ซีเรียส ดูตลอด
เยี่ยมจริงๆนะคะแล้ว
ครับ
นี่สร้อยคุณเดี๋ยวนะนี่สร้อยคุณเหรอหรือปรมาจารย์แป๊ะ
ตอนนี้
ไม่ผมคิดว่าใส่ของเขา ก็ใช่นะเดี๋ยวมันใช่
นึกว่าถอดมานับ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 ไงทำสมาธิ
เออ
อย่างนี้ต้องถามว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเตรียมตัวกันไปคนละกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เกินครึ่งครับ ใช่ใช่ก็จริงๆครับแต่ว่าคือมันจะแบ่งกันเป็นโชว์อะครับรับผิดชอบกันเป็นเหมือนสมมติพี่ตานิ้งเงี้ยก็จะรับผิดชอบโชว์ส่วนนี้อะไรเงี้ยผมกับปอก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แยกกันซ้อมอะไรเงี้ย ใช่ใช่ซึ่งตอนนี้มันก็เราเห็นโครงโดยรวมทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอมาประกอบ
พี่แต๊กให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีครับตอนนี้
ตอนนี้จริงๆก็อย่างที่เต๋าบอกก็น่าจะเกินครึ่งแล้วครับ
ครึ่งแล้วนะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้คือทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยโอ้
ใช่
ใช่
โหอย่างนี้นะคะแฟนคลับ